สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่หมอกริณท์อันล็อกเลขมงคล มีแรงบันดาลใจอย่างแรงเลยนะคะ ที่จะมานำเสนอในเรื่องนี้ซึ่งมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ลองฟังดูค่ะ อาจจะทำให้หลายๆท่านคิดได้ก็ได้นะว่า เราขาดอะไรไปในชีวิตทำไมเราทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลย หรือท่านที่สำเร็จอยู่แล้ว ฟังเรื่องนี้ก็อาจจะสำเร็จเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ค่ะ มาฟังกันเลยนะคะค่ะการฟังที่ดีต้องมีสมาธิในการฟัง ตั้งใจฟัง จับใจความ คิดตาม จินตนาการตาม เห็นภาพชัดเจน ฟังแบบมีสมาธิ มีสติ มีปัญญา จะเสริมความรู้ เสริมความจำ เพื่อนำไปพัฒนาทักษะ เพิ่มรอยหยักให้กับสมองได้ดีที่สุด ต่างจากการฟังแบบผ่านๆ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ไม่มีสมาธิ ไม่ตั้งใจฟัง ไม่จับใจความ พยายามคิดเอง เออเองล่วงหน้า สรุปเอง ไม่ฟังให้จบที่เขาเรียกว่าฟังไม่ได้ศัพท์จับเอาไปกระเดียดนั่นเองนะคะ คิดไปก่อน คิดล่วงหน้า คิดเอาเอง และก็สรุปเอง ไม่ได้ใส่ใจรับรู้ ฟังเงี่ยหูฟังหูซ้ายทะลุออกหูขวา สมองไปคิดเรื่องอื่น ขาดสมาธิ คนประเภทแบบนี้จะไม่มีวันลับสมองตัวเองได้ มีแต่จะแย่ลง แล้วก็จะมีความสับสน เข้าใจผิดได้ง่าย เข้าใจผิดได้ตลอดเวลา error อยู่กับใครทำงานอะไรถึงแม้จะ10 ปี 20 ปี ก็จะประสบความสำเร็จได้น้อยมาก เพราะไม่รับรู้ ไม่เก็บเกี่ยวในเรื่องที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครๆ ในที่ทำงานหัวหน้าเจ้านายหรือครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ ไม่เก็บอะไรใดๆของคนใกล้ชิด พูดง่ายๆ เขาไม่เคยให้ความสำคัญกับใครเลย นอกจากความทรงจำแย่ๆที่เขามีในชีวิต ความทรงจำแย่ๆที่เขามีในชีวิตของเขา ส่วนเรื่องของเราถึงแม้ว่าจะเล่าให้ฟังเป็นร้อยครั้ง ก็ไม่มีทางเก็บข้อมูลได้ แม้แต่ขี้เล็บมือ เพราะเขาไม่เคยใส่ใจนั่นเองนะคะคนเช่นนั้นมีความผิดปกติทางด้านสมองเป็นอย่างมาก จะมีอาการสับสน เพราะไม่เคยจัดเรียงลำดับความสำคัญ 1 2 3 จัดระเบียบสมอง จัดระเบียบความคิดจัดไม่เป็นทำไม่เป็น เพราะไม่คิดจะทำและไม่ยอมจัดไม่ยอมฝึก ไม่ยอมรับรู้ ไม่ยอมใส่ใจ ปล่อยมันเป็นไปแบบบัฟฟาโลอยู่อย่างนั้นตลอดไปนะคะ อันนี้บ่งบอกได้ชัดเจนเลยนะคะว่าชี้ชะตาชี้อนาคตได้เลยว่า จะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ หรือมีแต่ผิดพลาดตกหลุมตกร่องตกเหวไปอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนื่องจากว่าขาดสมาธิในการจดจำในการใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมแม้แต่อยู่ตรงหน้า ก็อาจจะมองผ่านแล้วก็คิดเองว่ามันคืออะไร สมมติว่ามองเห็นแก้วน้ำอยู่ตรงหน้า เขาอาจจะคิดว่านั่นคือขวดน้ำนั่นแหละค่ะคือการผิดพลาดอย่างรุนแรงในการที่จะดำเนินชีวิต แม้แต่การไปทำงานหรืออะไรต่างๆ สิ่งเล็กๆน้อยๆจนเป็นเรื่องจนสิ่งใหญ่ ๆ ก็ยากที่จะสำเร็จนะคะ คนขาดสมาธิ หลงผิดได้ง่ายค่ะ หลงทิศหลงทาง หลงเวล่ำหลงเวลาค่ะหลงคำหวานหลงคำหลอกลวงคิดวิเคราะห์ได้แบบมั่วๆขาดซึ่งมาตรฐานของความจริง สมองถ้าเรียงลำดับผิดถูกไม่ได้ก็ยากแท้ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตทำอะไรก็พลาดไปหมดจับต้นชนปลายไม่ถูกงงงงวยงวยงกงกเงินเงินปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเออเลอจดจ้องแต่จะทำเรื่องโง่โง่เช่น จ้องโทรศัพท์ทั้งวันทุกขณะของลมหายใจเข้าห้องน้ำนั่งส้วมอาบน้ำทำกับข้าวทำอาหารกินอาหารขับรถนั่งนอนที่ตรงไหนขาดโทรศัพท์ไม่ได้ เปิดเอาไว้อย่างนั้นฟังอยู่งั้นฟังให้มันเข้าไปกล่อมในสมองเอาขยะยัดเข้าไปยัดเข้าไปจนไม่มีช่องว่างที่จะบรรจุในสิ่งดีๆเรื่องดีๆในชีวิตประจำวันและของคนรอบตัวรอบข้างที่ควรจะใส่ใจนะคะแล้วก็เปิดไอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นน่ะให้ดูดสมองตัวเองไปวันๆนะ กระแสคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นน่ะอันตรายนะคะถ้าไม่ยอมพักมันบ้างมันก็จะไปกินสมองเราให้ error มากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันนะคะถามว่าคนเช่นนั้นจะมีสมาธิจดจำอะไรได้ไหม ในเมื่อมันไม่มีส่วนว่างรอยหยักไม่มีให้บรรจุอะไรได้แล้วก็จะบรรจุเอาแต่เรื่องอะไรที่เข้าไปอัดไว้อยู่อย่างนั้นมีแต่ขยะทั้งนั้นเลยนะคะขยะสังคมเรื่องร้ายๆเรื่องเลวๆอะไรต่างๆนานาที่ฟังไปแล้วก็บรรจุเข้าไปนะคะ วันวันหนึ่งก็ได้แต่ปัดการรับรู้ สิ่งดีๆสิ่งสาระสิ่งมีประโยชน์ปัดการรับรู้เหล่านั้นปัดความรับผิดชอบใดๆไม่เอาไปใส่สมองทั้งสิ้นบรรจุเอาแต่เศษขยะในสังคมลงไปจนล้นจน error ค่ำมาก็อัดดีกรีผสมเครื่องดื่มชูกำลังกระตุ้นให้คึกคักพอมันหมดฤทธิ์ก็เหมือนนกกระจอกตกน้ำ จุกเจ้าซึมเศร้าแล้วจะเอาขยะอัดเข้าไปใส่สมองเพิ่มอีกทำไมแต่มันก็ขาดไม่ได้ละสินะ ก็จะวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะคะชีวิตก็วนอยู่อย่างนั้นตื่นมาก็อัดขยะเข้าไปค่ำมาก็ นั่งเอาเครื่องชูกำลังผสมดีกรีอัดเข้าไปเพื่อกระตุ้นให้ตัวเองได้คึกคักบ้าง แล้วจะเอาศักยภาพที่ไหนไปสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีให้ชีวิตและคนรอบข้าง ชาติก็จะเสียไปด้วยนะคะเพราะหากชาติมีแต่บุคลากรเช่นนั้น เต็มไปหมด ชาติจะเจริญได้อย่างไรกันใช่ไหมคะนอกจากพึ่งแต่เรื่องห่วยๆสายเทาสายดำเพื่อทำเงินมาจ่ายบุคลากรแห่งชาติวนไปค่ะ แล้วเราจะทำยังไง ให้ บุคลากรหรือบุคคลที่มีพฤติกรรมพฤติการที่ไร้ศักยภาพเช่นนั้น ให้ฟื้นฟูกลับมา มีความคิดความอ่านฝึกทักษะฝึกสมองให้ตัวเองมีพัฒนาการที่ดีนะคะเพื่อนำความเจริญมาสู่ตัวเขาเองและก็คนรอบข้างถึงไม่ได้นำความเจริญอะไรมามากมายก็อย่าทำลายอย่าบั่นทอนสิ่งแวดล้อมอย่าบั่นทอนคนรอบข้างจะทำยังไงดี ก็ต้องเริ่มที่ฝึกสิคะฝึกสมองฝึกทักษะ โดยการฝึกให้เขาได้รับรู้ สิ่งดีๆให้เขารับฟังเวลามีใครพูดมีใครแนะนำในเรื่องดีๆเข้าไปสู่สมองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆจากการปฏิบัติตัวในครอบครัวในบ้านให้เหมาะสมให้ถูกต้องเพื่อตัวเขาเองและก็ครอบครัวทุกคนที่อยู่ร่วมกันจะได้เดินไปข้างหน้าอย่างมีความผาสุกและก็เจริญนำหน้าไปไม่ใช่เดินถอยหลังลงคลองก็ต้องใช้ไม้แข็งถ้าใช้ไม้อ่อนแล้วไม่รับรู้ก็ใช้ไม้แข็งบ้างในการบังคับให้รับฟังให้เขาหยุดซะไอ้อะไรที่อยู่ในมืออยู่ในอะไรให้เขารู้จักเบรกนะคะแบ่งเวลา แบ่งเวลาว่าเวลาทำอะไรตรงนี้ก็อย่าเอาสมองไปฟังตรงนู้นและเวลาเรากำลังอธิบายในเรื่องสำคัญสำคัญอยู่ก็ให้หยุดคิดในเรื่องที่เป็นขยะเหล่านั้นแล้วโทรศัพท์ที่จะต้องฟังเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็หยุดไปอย่าให้มันมากล่อมอยู่ในสมองอยู่ตลอดเวลาแล้วสุดท้ายมันจะแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆแล้วจะกลายเป็นไอ้ขี้เหล้าที่ไร้ศักยภาพกลายเป็นเหมือนคนพิการทุกด้านพิการทางสมองพิการทางความรู้สึกพิการทางใจพิการทางทุกพลภาพทุกชนิดนะคะอันนี้ก็ต้องฝึกกันตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเลยนะคะฝึกให้ เด็กมีสมาธิในการฟังผู้อื่นพูดให้จบก่อนแล้วค่อยถามตั้งคำถามอะไรก็ได้และเมื่อถามแล้วก็ได้รับคำตอบไปเมื่อได้รับคำตอบถ้าไม่เข้าใจก็ต้อง ถามอีกเพื่อได้รับการอธิบายที่ดีแล้วก็จะได้บรรจุความจำดีๆเข้าไปอย่างถูกต้องได้มาตรฐานตามตรงตามเนื้อเรื่องตรงตาม ความหมายทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่คิดเองเออเองสรุปเองถ้าเป็นเช่นนั้นมาตั้งแต่เด็กๆพอโตขึ้นก็ยิ่งหนักขึ้นพอแก่ไปก็คือเข้ากลับเลยสนิมเกาะทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าบุคลากรของชาติมี พลเมืองมีประชากรเป็นอย่างนี้มากมากมากประเทศชาตินั้นอย่าหวังว่าจะได้พบความเจริญเลยนะคะเพราะด้อยศักยภาพในการปฏิบัติไม่ว่าทางความคิดหรือจิตใจการกระทำใดๆก็แล้วแต่ยากแท้ที่จะนำสู่ความเจริญอมิตรพุทธค่ะขอบคุณมากๆนะคะหวังว่าจะมีแง่คิดมุมมองที่ดีบ้างนะคะเรื่องที่เล่าไปถ้ายังไงก็ขอรบกวนฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นสีดำเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอก Grintunlock เลขมงคลได้มานำเสนอเรื่องดีๆสู่เพื่อนๆฟังต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ